สวัสดีครับท่านผู้ปกครองและเด็กอนุบาลสองที่น่ารักทุกคนพบเจอกับคุณครูทั้งสามคนเช่นเคยในวันแม่แห่งชาตินะครับวันนี้คุณครูทั้งสามคนมีกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับบอกรักแม่มาให้เด็กได้ลองฝึกกันนะครับเด็กๆสำหรับคุณครูน้อยนั้นก็มีกิจกรรมระบายสี คุณแม่นะครับส่วนคุณครูไรนั้นทำอะไรครับ
คุณครูไรจะประดิษฐ์ดอกไม้ ดอกมะลิที่ทำจากกระดาษทิชชู่ค่ะ
ของคุณครูไรนะครับประดิษฐ์ดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่มอบให้คุณแม่นะครับสำหรับคุณครูกิ๊กครับ
ทำการ์ดอวยพรให้คุณแม่ค่ะ
เด็กๆอยากทำหรือยังครับสำหรับใบงานที่คุณครูทำอยู่นี้นะครับ มีให้เด็กๆทุกคนเลยนะครับมารับได้เลยนะครับใบงาน วาดภาพระบายสีการ์ดวันแม่แล้วก็ดอกมะลินะครับมีให้เด็กได้ไปลองทำนะครับวันนี้มาดูคุณครูทั้งสามคนทำก่อนนะครับเด็กๆเด็กๆครับ แต่งแต้มสีตามจินตนาการนะครับเด็กๆ
ส่วนของคุณครูนะคะ อันนี้กระดาษทิชชู่นะคะ ตัดเอามาทาบกันแล้วก็ตัดนะคะ แล้วคุณครูก็จะเอาเชือกมาพันนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ อุปกรณ์ของคุณครูจะมีกระดาษทิชชู่ แล้วก็มีกรรไกร แล้วก็มีเชือก มีกาวสองหน้า แล้วก็มีกระดาษสี ทำเป็นใบไม้นะคะ คอยดูเดี๋ยวก็เสร็จแล้วค่ะ
คุณครูต้องบอกขั้นตอนนะครับได้กระดาษมาแล้วทำไงต้องตัดยังไงครับคุณครูลาย
ได้กระดาษมาแล้วเราจะตัดแบ่งครึ่ง ตรงนี้เราจะตัดหมดอย่าให้มันต่อกันนะคะ ตัดให้มันเป็นเล็กๆ แล้วก็เสร็จแล้วเอาเชือกมามัด มัดให้แน่นนะคะ มันจะได้ไม่หลุดค่ะ ตัดแล้วก็มัด มัดแล้วนะคะ แล้วเราก็จะคลี่ออกค่ะ
อุปกรณ์สำหรับการทำการ์ดนะคะ ก็จะมีสีเทียน กระดาษสำหรับทำการ์ดนะคะ ก็จะมีดินสอสำหรับเขียนอวยพรแล้วก็เขียนชื่อเด็กๆค่ะ แล้วก็กรรไกรนะคะ ขั้นตอนในการทำนะคะ ก็จะนำภาพมาระบายสีนะคะ เมื่อระบายสีเสร็จแล้วคุณครูกิฟก็จะ ตัดการ์ดออกมา ตามรูปร่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เขียนคำอวยพรให้คุณแม่ ในข้างหลังนะคะที่ว่างนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วมาดูกันอีกทีนะคะเด็กๆไปไปเด็กๆก็ทำตามจินตนาการเลยนะคะเด็กๆ
พอมัดเชือกแล้วเราก็จะมาคลี่นะคะ คลี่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 แล้วก็จะมาตกแต่งนะคะ เริ่มสวยแล้วค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็จะมาตัดตกแต่งนิดหน่อย
สำหรับการทำดอกมะลินะครับให้คุณพ่อคุณแม่มัดเชือกให้นะครับเด็กๆขั้นตอนนิดง่ายนิดเดียวนะครับ ชิ้นงานชิ้นนี้มีรางวัลนะครับใครทำสวยคุณครูน้อยก็จะส่งเข้าไป ประกวดระดับปฐมวัยนะครับมีรางวัลให้นะครับสำหรับงานชิ้นนี้นะครับเด็กๆทำดีๆนะครับ
ของคุณครูไรเสร็จแล้วนะคะเป็นดอกแล้วนะคะคุณครูไรจะเอามาติดใบมันแล้วค่ะ แกะกาวสองหน้านะคะ
ทำเป็นช่อก็ได้ค่ะทำเป็นดอกก็ได้
สวยไหมคะ
เด็กๆครับหลังจากระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆอย่าลืมนะครับใช้ดินสอนะครับ เขียนตามรอยปะ ด้วยคำว่าหนูรักแม่ที่สุดในโลกนะครับเด็กๆคุณครูน้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆพร้อมที่จะส่งเข้าประกวดแล้วนะครับ
เมื่อตัดเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเราก็จะมาเขียนการ์ดอวยพรให้คุณแม่นะคะ จะเขียนเป็นคำอวยพรหรือว่าจะวาดเป็นภาพก็ได้นะคะเด็กๆตามจินตนาการเลยค่ะ
วาดภาพคุณแม่น่ารักน่ารักกันนะเด็กๆ
วาดเสร็จแล้วก็จะ ใช้สีตกแต่งตามจินตนาการเลย นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะการ์ดอวยพรของครูกิ๊กนะคะ
ดอกมะลิสำหรับแม่นะคะทำจากกระดาษทิชชู่ที่บ้านเรามีทุกคนทำง่ายๆแบบนี้ก็สามารถมอบให้กับคุณแม่ได้นะคะ
สำหรับคุณครูน้อยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กๆใบงานชุดการประกวดระบายสีภาพวันแม่แห่งชาตินะครับเด็กๆเด็กๆระบายสีเรียบร้อยแล้วอย่าลืมเขียนชื่อนะครับ แล้ว นำส่งผลงานแคปหน้าจอมาส่งคุณครูนะครับส่งทางออนไลน์นะครับส่งทางไลน์กลุ่มห้องนะครับไม่ต้องมานะครับเด็กๆเดี๋ยวสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับที่เด็กๆจะต้องทำ มีสามกิจกรรมด้วยกันนะครับหนึ่งกิจกรรมระบายสีภาพวันแม่ สองกิจกรรมดอกมะลิจากกระดาษทิชชู่นะครับเพื่อมอบให้กับแม่ที่สามนะครับเป็น การ์ดอวยพรวันแม่น่ารักน่ารักนะครับสำหรับที่จะมอบให้แม่ในวันที่สิบสองสิงหาคมที่จะถึงนี้นะครับเด็กๆ
เด็กๆคะต่อไปคุณครูกิ๊กกับคุณครูไลนะคะก็จะมาสาธิตวิธีการมอบดอกไม้และการอวยพรให้คุณแม่นะคะเป็นการแสดงความรักต่อคุณแม่นะคะวันนี้ในเมื่อคุณครูพาเด็กๆทำดอกไม้ดอกมะลิแล้วก็การอวยพรเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมอบให้คุณแม่นะคะเด็กๆไปชมขั้นตอนวิธีการกันเลยค่ะเราก็จะกราบลงที่ตักของคุณแม่นะคะ อ่าเมื่อเสร็จแล้วนะคะเราก็จะบอกรักคุณแม่นะคะก็คือหนูรักคุณแม่นะคะแล้วก็เข้าไปสวมกอดคุณแม่นะคะ
เป็นไงบ้างคะตัวอย่างเล็กๆน้อยๆเด็กๆก็ไปทำกับคุณแม่ที่บ้านได้นะคะ
นะคะให้เด็กๆถ่ายภาพตอนที่เข้าไปกราบหรือว่ามอบดอกไม้และการให้คุณแม่นะคะส่งภาพมาในไลน์กลุ่มห้องของ เราด้วยนะคะเด็กๆ
สำหรับวันนี้บาย สวัสดีครับ